สวัสดีตอนเช้าครับ เป็นไงตื่นกันหรือยังครับ ก็ สบายๆนะครับ เช้าวันนี้เมื่อคืนก็ฝนไม่ตก ไม่รู้วันนี้จะตกหรือเปล่านะมาครึมๆมาแล้วครึมๆมาแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดออกไปข้างนอกเนี่ยก็อย่าลืมพกอ่าร่มอะไรเงี้ยไปด้วย เพราะว่าขากลับเราก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ ก็วันเช้าวันนี้ครับก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากครับ เกร็ดความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิธีทานอาหารของชาวญี่ปุ่นครับ คือต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงอายุหรือสุขภาพ ทุกๆอย่างอ่ะเรามักจะมองว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นอายุยืน สุขภาพแข็งแรงอายุ แปดสิบเก้าสิบ ยังแบบเดินเหินได้คล่องทำงานได้เหมือนคนอายุ ห้าสิบหกสิบ เลย ผมมั่นใจว่าทุกๆท่านก็อยากเขาเรียกว่าสูงอายุอย่างมีคุณภาพใช่ไหมครับ ก็คือ ดูแลตัวเองได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ พึ่งพาใครมากมายนะ คราวนี้มาดูกันครับว่าชาวญี่ปุ่นทำยังไงเขาถึงสุขภาพดีครับ เขาเรียกว่าวิธีกินแบบ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า Diet หรือใช้วิธีการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เกี่ยวกับการทานอาหาร ถามว่าทำไมต้องปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คืองี้ฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นไขมันสูงเนี่ยต่ำมากๆ เพราะอะไรครับ เพราะเขาเลือกทานอาหารที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ แล้วก็มีเทคนิคการทำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ อาหารที่ทานเนี่ยก็ง่ายๆครับ ครบห้าหมู่นะครับโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ผัก แล้วก็ผลไม้ อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ อันที่สองครับ พวก โปรตีนเนี่ยแนะนำเป็นโปรตีนจากเนื้อปลา หรือเต้าหู้ หรือเป็นไข่ก็ได้นะครับ เขาจะไม่ค่อยกินพวกหมูไก่เนื้อเนี่ยไม่ค่อยกินนะครับ กินเป็นพวกอาหารทะเลซะมากกว่านะครับ แล้วก็ต่อมาก็คืออาหารที่ทานเนี่ยมักจะเป็นฟีลลิ่งจากอาหารจากธรรมชาตินะครับ ไม่ค่อยปรุงแต่งนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยจะหลากหลายมากเลย จะแยกเป็นจานเล็กๆ เราจะเห็นว่าเวลา ในหนังญี่ปุ่นหรือท่านใดได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นอาหารที่แบบเป็นเล็กๆน่ารักอ่ะเยอะๆเลย ก็คือมีหลากหลายมาก แล้วก็มีผักที่หลากสีมาก คือยิ่งผักหลากสีวิตามินก็หลากหลายครับ ก็ตามนั้น เพราะนั้นเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้วิตามินที่หลากหลาย ได้โปรตีนชั้นดีนะครับข้าวเนี่ยก็แล้วแต่ครับ บางทีก็อาจจะเป็นข้าวไม่ขัดสีก็จะยิ่งทำให้สุขภาพท่านดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เทคนิคที่จำเป็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือสมมติจานหนึ่งจานเนี่ยนะครับ เราแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ คือผักผลไม้สองส่วนนะครับ ก็คือครึ่งจานนะครับ ข้าวหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสี่จานนะครับ แล้วก็เนื้อสัตว์หนึ่งส่วนสี่จาน แค่นี้ก็เป็นปริมาณอาหารที่เขาเรียกว่าเหมาะสมนะครับ และยังไม่พอครับ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเวลาต้มซุปเนี่ยเขาจะต้มแบบใส่สาหร่ายนะครับ เป็นเครื่องปรุงจากธรรมชาติ หรือใส่ปลาแห้งนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพค่อนข้างดีนะครับ ไม่ค่อยใส่สารปรุงรสอะไรเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเขาจะปรุงรสหรือปรุงอะไรพวกนี้เนี่ย ก็มักจะใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เช่นซอสถั่วเหลืองหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้เขาเรียกว่ายิ่งสุขภาพดี เพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วเนี่ย หนึ่งเก้าเจ็ดห้า Diet ก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ให้หลากหลายมีผักหลากสี แล้วก็มักจะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติครับก็จะทำให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุ แปดสิบเก้าสิบ ก็ยังเดินเหินได้คล่องนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย